อ้าวอ้าวสิตีกันแล้วสองแม่ลูกนี่ ตุยตีกันยังวะฮะ คึกขนองคึกขนอง เอาสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว อ้าว ร้องกันทั้งบ้านเลยครับ โอบานบอก ร้องมาถ้าแตกยัง อ้าวอันนั้นหลอนละหลอนละ เอา เอา ร้องทำไมครับ ร้องเพื่ออะไร ฮะโอบานบอกพ่อคนของหูเลยวะเออซ้อมไม่รู้ยุดเหมือนกันเดี๋ยวผมคนของหูเลยพ่อ แต่จากบาทซะเนาะโบบานได้กล่าวไว้นะครับ ห้องห้ายัง เอออันนั้นก็เป็นจอมร้องครับร้องอย่างเดียวไม่รู้ว่าร้องอะไรครับ ห้องยุ่งซะแหละห้องแล้วห้องอีก เออ นี่ยังชืด อืม นี่ก็ยืนแบบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบื่อในรำคาญ รำคาญซุ่มนี่ ซุ่มของเมื่อคืนนี่ ห้องหาแตกยัง ยังหิวเขา ฮะ หิวเขาบ่ พี่จอยเหรอ กินบ่ทันเขาบ่ กินเอาไปกินเบิด ฮะ เอาบ่ปากก็บอกอีกมันคือ มาก็บอกบ่เป็นเนาะ โน่นโน่นฮะ ไอ้ชื่น คือบ่ห้องต่อ ตัว ชื่นไม่พูดไม่จาเลยครับ โอ้หันบอกพ่ออันห้องไงครับพ่อน่ารำคาญพ่อ น่ารำคาญแห้ง ผมผมไปได้ห้องกับเขาเด้อ จะจะว่าได้ห้องเด้อ เอาละครับครัวหลีไว้หากันแล้วครับ อ่า เอา ยังไงยาย <laughs> เรียกยายนะครับ คือขนองคือขนอง บัวห้องแค่ยังบัวแม่ลำ ครับเจ๊ไพบูลย์รำคาญครับ ห้องแค่ยังบัว อืม ห้องแค่ยัง ข่อยห้องข่อยได้ยินเสียงรถข่อยก็เลยห้อง ได้ยินบ่ อืม พ่อข่อยมา เสียงรถพ่อข่อย อ้าวบ่แม่นพ่อข่อยนี่หว่า รถช้างตัวนั้น โอ้โห งงฮะ งง อ้าว ไม่ใช่พ่อมาครับ คนอื่นมาครับ เออ คนอื่นมา ใครมา เออ ใครมาเอ่ย โอ้ นี่นะครับ รถ เอ่อ ขนกล้วยนะครับ ไปขนกล้วยมาจากบ้านขาม มาให้น้องบัวบานกับเจ๊ไพบูลย์แล้วก็ชื่นใจครับ ได้กินกล้วยบ้างครับ กินแต่ลูกกล้วยแล้วมากินต้นกล้วยบ้าง ดูเจ๊ตาเหลือกโอ้โห ดูดูสายตา อือหือ อืออ้าวหิวแห้งมาลูก เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเอาให้ไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนลังค่อยไปเอา เอาแล้วครับ อยากกินแล้วครับ อยากกินแล้วพี่น้อง หิวแห้งแล้วบ่ไหวแล้ว หิวแห้งเอ้าโอ้ยหิวแห้งแท้บัวบานครับบ่ไหวแล้วพ่อบ่ไหวแล้ว หิวแห้งข้อยหิวแห้ง จับดาบกัน มาดูเจ๊ครับ ไหวไหม ไหวบ่ละฮะ โอ้หลาพะนะ ไปว่าย่ายก็เอินย่ายแล้วแม่หอยหิวเจ้าหิวข่อยว่าแม่ โอ้ยแม่ก็หิวคือลาละอืมอืมเจ้าหิวแห้งอีหลีบ่แม่ อืมทางบัวบานอืมเจ๊ไพบูลย์พี่จอย จอยนั่นก็อยู่ใกล้รั้วนะครับ อยู่ใกล้รั้วอ้าวอ้าวอ้าวขี่ออก ขี่ข้าดักอ่ะแล้วเราจะตีกันแล้วอ้าวอ้าวสิตีกันแล้วซ้อแม่ลูกนี่ตุยตีกันยังวะฮะ โอ้ย ตีคักกันแน่ลีเนาะอืมโอ้เหม็นขี้เหม็นมากเลยนะครับ ขี้เจ๊ไพบูลย์เนี่ยโอ้ เอาอันนี้มาให้ชื่นนี่ หมดเลยหญ้า หอบหญ้ามาให้น้องชื่นครับ หมดเลย ไม่เหลือเลย ไม่เหลืออะไรเลย อืมแสบมาชื่นฮะ เป็นตาแสบเป็นตามีแห้งวะอ่าได้กินต้นกล้วยได้ไงกล้วยมาแล้วได้กินต้นกล้วยได้ บัวบาน <laughs> กลุ่มตุ้มุติมิอยู่เลยเจ๊ก็ได้ แม่ข่อยก็หิวแห้งแต่แม่แม่ไปเอาให้บัวบานนะแม่ แม่ก็หิวกันลูกเอ้ย ที่ต่อไปนะเราจะเราจะเหลือไว้ครึ่งครึ่งหนึ่งใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็จะเป็นร่มใช่ไหมครับ หญ้าก็อยู่แถวนี้แหละเขาก็จะมาวนเวียนแถวนี้นะครับ ถ้าเป็นเจ๊แพรบูก็ต้องก็ต้องดูนะท่านผู้ชมถ้าเราไม่ดูเนี่ยรับรองว่าเนี่ยหักหมดเลยครับ ชนตึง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 เนี่ย ยังไงก็หักแน่นอนท่านผู้ชม อืม น่ากลัวครับช้างยิ่งเป็นเจ๊ไพบูลย์ยิ่งอันตรายครับถ้า ตัวเท่าบักขี้ดื้อเนี่ยจะเป็นไรตัวเท่าบักขี้ดื้อนี่ก็ผอมๆนะครับ จ่อยๆแห้งๆไม่มีอะไรหรอก ชีวิตนี้กินอย่างเดียว วันนี้น่าจะได้ผูกที่โอ้ยยกขามาเตรียมพออีกน่าจะได้ผูกที่ข้างในนี่นะครับเพราะว่า เอ่อ อ่า ฝนตกนะครับฝนตก ถอย ตอนนี้จ่อยก็ กินนี่นะฮะ เออ วันนี้ท้องกลางครับกินหญ้าเยอะ กินกล้วยอีกวันนี้ คือสีแสบคือสีนัวอยู่ดอก เนาะจอยเนาะ มันพวกปากอีก ไม่แสบหลายแสบแห้ง เจ๊ เจ๊ไม่ได้กินนะเจ๊วันนี้นอนนอนนี่นะเจ๊ วันนี้นอนเฝ้าลูกนะเจ๊ อ้วน อ้วนหิว อ้าวเขาบ่มีอันหน่วยอันบ่หรือว่าเขาเขาเอาไปขาย อ๋อ มาตอนออก เป็นปลาเลย อืม เขาจะปรับที่นะครับก็เลยตัดต้นออก อ๋อ อ๋อ ให้ปิดไว้ เอาสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับเร็ว อ่าพ่อเอาไปให้ มาดูความหิวของน้องบัวบานครับ หิวระดับสิบ อ้าม มาดูเจนะเจกินยังไง นี่ก็ต้องผูกในนี่นะฮะ มันแฉะมันแฉะมันจืด กินสวยๆ ถ้ากินกับขี้เนี่ย <laughs> แหนเจ๊ก็ทำไปได้ ดึงเอาดึง ดึงอืสอืส อืส อืส อืสเออนะครับดึงมาแล้ว ดึงอีกดึง เออโอ้โหดูพละกำลังช้างนะครับ พละกำลังช้างสอน เฮ้ย แย่งแม่ได้ไงวะ ฮะ จะไปแย่งแม่ได้ไงฮะลูก แม่ยิ่งบ้ากินอยู่นะบัวบาน อืมเนาะโอ้โหดูความเคี้ยวอือหือ อือหือ โอ้ my god อะไรจะขนาดนั้นครับพี่น้อง ดูสิมาแซ่บคักแท้ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับ อืมบัวบานนะจ๊ะ สวัสดีครับ